ช่วงนี้ช็อตต่อเนื่องเลยนะครับมิสเตอร์ชลเอากล้วยไม้ดีๆมีคุณภาพมาจำหน่ายอีกแล้วครับเป็นเหลืองกระบี่ป่านะออกดอกบานสะพรั่งเลยอยู่ในกระถางปูนนี่น้ำหนักเนี่ยรวมๆตก2 โลกว่านะครับเรียกว่าหนักมากหนักอึ้งเลยนะสเปคแบบนี้ออกดอกสวยๆแบบนี้แล้วนะเนี่ยดูครับมิสเตอร์ชลจำหน่ายในราคากันเองครับดูสเปคนี่ต้นหนึ่งกระถางหนึ่งนี่โอ้โห รวมๆ 8-9 หน่อแหละครับถือว่าคุ้มค่ามากเรียกว่าสเปคนี้ไม่น้อยหน้าใครครับเหลืองกระบี่เบอร์นี้นะสวยงามจริงๆนะครับจัดจำหน่ายในราคากันเองโปรโมชั่นพิเศษครับ500นะครับ500รวมส่ง นะครับค่าส่งนี่ก็ปาเข้าไปรวมๆนี่สเปคนี้ค่าส่งก็รวมๆเกือบ200แล้วน้ำหนักนะเพราะฉะนั้นก็คือช่วยเหลือเกษตรกรครับ เป็นอะไรที่ไม้ดีมีคุณภาพสเปคแบบนี้ถ้าท่านซื้อเองนะต้องมีไม่ต่ำกว่า1,000นะถึง 1,300 ถึง 1,500 นะแต่มิสเตอร์ชลจำหน่ายวันนี้ครับ